โพธิรักษ์ โพธิกิจ ฉลองสู่แดนทอง ห้าสิบปี โพธิกิจ พ่อครู สมณะ โพธิรักษ์
มันแสนสำราญเบิกบานใจเราโหสบายสบายไม่ต้องไปถูกน้ำสีน้ำฟ้าฟ้ามาฉีดเอา เราก็ทำเยอะเลยก็สบาย
น้ำสีฟ้าไม่น่า ไม่น่าไปรับหรอก
แต่เราก็โดนแก๊สน้ำตาเหมือนกัน เราก็เคยโดนแก๊สน้ำตาเหมือนกัน เออ ก็มันมันจะหมดแล้วไง มันก็มันมันไม่เหลืออะไรแล้วมีแต่เด็กๆเล่นละ เพราะอย่างผู้ใหญ่มันจบไปแล้ว เหลือแต่หลงเหลืออยู่ก็แค่เด็กๆก็ทำไปตามประสาเด็ก ทำแรงก็ไม่ได้มันเด็กๆอ่ะ
เอาน้ำ สาดนี่แหละ
อ่า
พอดีแล้ว
เจ้าปิยบุตรอะไรนะก็บอกว่า รุนแรงรุนแรง อ่ารัฐบาลใช้ความรุนแรงปราบประชาชน ฟ้องฝรั่ง
ฝรั่งนั่นแหละแรงกว่าอีก ปราบไอ้แก๊สน้ำตา
มันเป็นของมันเป็นของจริงที่มันยืนยันไง
บอง
ไม่เป็นไรหรอกมันเป็นของจริงยืนยันได้ว่าอะไรคืออะไรที่พูดกันไปแล้วของจริงมันจริงๆเป็นยังไงแล้วมันก็ยืนยันได้ คนก็ว่ากันไป
ที่สุทธิชัยก็ยังมองเห็นว่าพลังบริสุทธิ์ของนักศึกษา
อืม
แก แกติดตามข่าวอะไรทั่วโลกหมดเลย
คือ
แต่ของประเทศไทยมัน
ถูกหลอกอย่างบริสุทธิ์ใจ
บริสุทธิ์ใจ
คือจะบริสุทธิ์ใจของคนนี่นะ
ถูกหลอกอย่างบริสุทธิ์ใจ
คำว่าคนบริสุทธิ์ใจในจริง คนที่โง่ที่สุดนี่ก็บริสุทธิ์ใจคนที่ฉลาดที่สุดนี่ก็บริสุทธิ์ใจจริง
หลงหลง
อ่าเพราะงั้นก็ต้องชัดเจนว่าเออใช่เป็นความบริสุทธิ์ใจแต่บริสุทธิ์ใจของคนโง่คนไม่เดียงสา คนฉลาดคนที่มีวุฒิภาวะมันต่างกันเพราะฉะนั้นนี่มันเป็นความ บริสุทธิ์ของคนไร้เดียงสาวุฒิภาวะจะไปปล่อยให้มาทำได้ไง
คนกราบนี่เขาก็ด่านะครับ เป็นคนกราบเนี่ย
เขาก็ทัวร์ลง
บอกเลย
อ่า
ไม่รู้อะไรทำอะไรก็ผิดไปหมด
ด่าอย่างบริสุทธิ์ใจบอก
เขาก็ด่าอย่างบริสุทธิ์ใจเขาแหละ เราก็ต้องเข้าใจเขาก็มีความบริสุทธิ์ใจในฐานะของเขา ความบริสุทธิ์ใจของฐานะคนละฐานะไม่มีปัญหาอะไรนี่ชัดเจน
มาก
ส่วนที่ส่วนที่กลับไปมองว่า แต่ก่อนในม็อบเนี่ยมันด่ารัฐบาลจะล้มรัฐบาลแต่ รัฐบาลเปลี่ยนกระบวนท่าเลยตอนนี้ คือให้ในหลวงออกมารับแทน
โอ้ยมองก็โหซ้อน
แก
งั้นเลยเหรอครับ
ชั้นเลยนะ
คนที่ทำไมมองอย่างนั้นอ่ะ
ซ้อนชั้นเลย
แล้วแกบอกโอ้โหแกเจ็บปวดมากเลยวันที่สิบสี่ โดนกระสุนสองร้อยนัดนี่ไม่เจ็บปวดเท่าวันนี้
โอ้
คือแกรับไม่ได้
อ๋อวันที่ม็อบ
แต่ว่าพอยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็กลับไปหักมุมตรงที่ว่า
ขวาง
คนงานนี้ต้องมีคนรับผิดชอบ อย่างน้อยผบตรเนี่ยควร
ออก
จะต้องออกกันเลย ให้นายกตู่เรียกมาเลยบอกว่า งานนี้รื้อไปอยู่สำนักนายกคน
ออกไปสามคนนี่นาในพลน่ะ
เออ
เดี๋ยวเขาก็ย้ายคืน
อยู่ในโลกความคิดจริงๆวันนั้นผมเห็นหน้าเห็นใจตำรวจมากเลยมันต้องระวังทุกด้านเลย
ครับใช่ใช่
ระวังไอ้ทั้งไอ้ม็อบระวังทั้งเดี๋ยวเผลอมันอะไรก็ตุ๊บตับตุ๊บตับกันตลอดเวลา
ใช่ เรารุนแรง แล้วมันมันยอมได้ที่ไหนนะไปดันเขาออกก็ไม่ยอมเนาะ ตัวนี้มัน
อ่า
แต่มันดีตรงที่มันมีผลทำให้ตำรวจกล้าตัดสินใจ พอย้ายพอย้ายนายพลออกปุ๊บมันรู้สึกว่าเออมันเรื่องจริงจังเอาจริงนะอะไร
ย้ายไปสามในพล
เขาเขามองว่าเนี่ยมันเอาตัวน้อยๆออกมันต้องเอาผบตรแล้ว
เงี้ย
นายกนี่
เดี๋ยวพวกทัวร์ดูคลิปนี้ก็จะบอกพวกธรรมะคุยกันเรื่องอย่างนี้เหรอ
นี่แหละเนี่ย พวกนี้ไม่ใช่
โอ้ย
ก็ในเมื่อมันมี
ธรรมะการเมือง
มันมีมันมีธรรมะมันมีอาธรรมไม่ใช่เหรอ
อ่า
เราอย่าไปหัวซามันสิ ไปหัวซามันก็ได้ใจอ่ะ ก็ต่อยมันสิมันก็เห่าบ้องบ้องไปเราไปหัวซามันทำไม
สมัยพุทธกาลนะเวลาพระบิณฑบาต เจอพวกนักโทษถูกสื่อคาเครื่องจองจำอะไรทุกทรมานกลับมาก็ มาคุยกันในเรื่องเนี้ย
อ่า
พระเจ้าก็บอกว่า
อ่าใช่
พวกเนี้ยมันไม่ใช่น่ากลัวหรอก
อืม
ไอ้ที่น่ากลัวคือบุตรภรรยา
อ่า
ทรัพย์สมบัติ
อ่า
คือคาเครื่องจองจำที่ย่อนย่อนแต่ว่า
นี่เป็นเครื่องร้อยรัดเลยเหรอครับ เป็นเครื่องร้อยรัดเลย
ตาอยู่กับตัวไม่รู้สึก
หลวง แต่ว่าสละได้ยาก
<laughs>
มันสื่อคาตรงนี้
หย่อนหย่อน
โอ้พระพุทธเจ้านี่เรามองลึกจริงๆเลยเนาะ โอ้โห
เขาเรียก
ไอ้พวกนี้มันเรื่องฉาบฉวยเนาะมันเรื่องไม่โถเอ้ย
หายโง่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลย
อ่าไอ้ที่ผูกคอผูกมือผูกขาอยู่นะไม่รู้อะไรนะ โอ้อากาศดีจังเลย มาดื่มแล้วมาดื่มอากาศกัน มาดื่มอากาศแล้วนอนมาแล้วมาแล้ว อ้าว
ประชุมมาดิประชุม ชุม
หายยังหายไข้ยัง
อ่าเด็กมากราบหลวงปู่มันไม่สวมแมส
ไปไหนล่ะมาไปไหนอ่ะ
เด็ก
นี้มาหยุดใช่ไหม
เด็กๆลุงถามหน่อย
แม่ไปไหน
ฮะ
โมหยุดค่ะ
เออโมไปไหนโม
เด็กๆลุงถามหน่อยได้ไหม ใครสั่งให้มากราบ
มาเองค่ะ
วันนี้พาเข้ามาดูระดับน้ำค่ะท่าน
นี่อะไรชื่ออะไรนี่บิ๊กอะไรบ็อกชอยอะไร ฮะ บ็อกชอยเหรอ
ก็ก็ถามเขาว่า ชั่วโมงนี้น่าจะอยู่ในห้องเรียน ห้องเรียนสี่เหลี่ยมแต่ทำไมพวกเราต้องมาวิ่งอยู่แถวนี้เขาบอกว่าที่นี่ก็คือห้องเรียนเหมือนกันค่ะ
เปิดกว้าง
กว้างด้วยเขาบอกอยู่ในห้องเรียนก็ปวดหัวค่ะ
อย่างนี้สนุกกว่าป่ะ
เป็นโรงเรียนที่ใหญ่ที่สุด
เพิ่มนะ เออไม่ใช่ไม่เพิ่มนะเนี่ยโอ้โหนี่เจ้านี่มาถึงนี่แล้วเนี่ยเจ้าลำเนี่ย
โอ้ยเรือเข้ามาถึงนี่แล้วอ่ะ
เออ ลำนี้เข้ามาถึงนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวแต่เพลอๆว่าน้ำมันลงกันตรงนี้เลยอยู่ตรงนี้เลย
น้ำจากโคราช
แล้วพอเผลอแล้วพอเผลอพอลุกตึงจะช้าจะช้าขึ้นมาน้ำมันลงวกเฮ้ยนี่อยู่ตรงนี้แล้วลงไม่ได้ มาแล้ว
น้ำท่วม
ไม่มานมาแล้ว
ทำไมหูไวจังเลย
ได้ยินเสียงเสียงแป้นแป้นของคุณพ่อ ที่ผมกำลังจะเดินอ้าวได้ยินเสียงพ่อผมก็เลยเลี้ยวมาทางนี้แรกผมจะไปหน้าหมู่บ้าน
แต่ว่าน้องน้องปุณได้ยินเสียงปุนปุน
ได้ยินเสียงรถขายไอติมเหรอ
จะได้ย้ายบ้านหนีน้ำหรือเปล่า
ก็เรือมา โอ้ยมันทำอุตสาห์ทำภูเขาภูเขาขึ้นไปสูงแต่ว่ามันจะต้องหนีไปทำไมเล่า
มาเลือกมาเลือกเรือเลย มาเลือกเรือไว้สักลำ
มันไม่ขึ้นไปถึงทั่วบ้านหรอกอย่างน้อยก็เรียใต้ถุน
มันปลายมันปลายปีแล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวมันเราสมมาอีกสองลูก
ปลายฤดูเองมันไม่ไม่เยอะแล้วหรอก มรสุมปลายฤดูไม่หนัก
นี่ก็ลอยใต้ถุนบ้านเลยหมดเลย
มันมาพร้อมลมหนาว เรียกว่าฝนสั่งฟ้า
คลอดเมื่อไหร่นะเนี่ย
สองมกราค่ะ
โอ้โหเป๊ะเลยเหรอสองมกราโอ้โหคำนวณเดี๋ยวนี้แม่นเหลือเกินยังกระดูจันทคราสสุริยคราสเลยนะแหวนแว่นเวลาเป๊ะเลยเดี๋ยวนี้
ชื่อน้องปลูน
<laughs> ปูนเฉยๆไม่ปรุน
ปุ๊กการุณใช่ป่ะครับท่าน
ปุกลุนปุนปลุนอ๋อ
ปรุณหรือว่าปบร
ปุกรุนปุนรุก ปุนเฉยๆสิไปปุน
อ๋อ
ปลาสระอุนอนเนนนะคะ
คุณนะ
เออ
ปุกลุนปุน
ไม่ต้องใส่แล้วให้มันลุ่มลำให้มันชื่อเล่น
ไม่ได้ไงรูปไม่ได้
ใช้นอนเนียนก็เท่แล้ว ไม่ใช่นอนหนูอะ ป่ามันรับลมอยู่ดีโอ้โหมันลมว่อยว่อย อ่าลมว่อยว่อย ฮะ
อันนี้แฉะแฉะไหมไม่แฉะใช่ไหม
ไม่แฉะแค่นิดหน่อย
น้ำยังมาไม่ถึงค่ะ
โอ้ แฉะแฉะแค่เปียก
โอ้ยยังไม่ขึ้นมาหรอก
น้ำยังไม่ถึง
ยังยังไม่ถึง
แฉะแค่เปียก
ยังไม่ถึง
เอาง่วงนอนแล้ว
อะไรอ่ะ
เอาง่วงนอนแล้ว
ทำไมมันง่วงนอนแล้วอ่ะ
หมดแรง
ง่วงนอนง่วงนอน
มันง่วงนอนแล้วอ่ะ เอาเอาล้มสามสามสามคันโอ้โห
ไม่จักรยานไม่ใช่ขาตั้งมันไม่ดีไม่ใช่เหรอ เออนี่ไง
ไม่ล็อก
ใช่ขาตั้งมันไม่ใช่ต้องไป
ตั้งมันหัก ไม่ล็อก
ก็คุณเป็นนักซ่อมไม่ดีก็ไปซ่อมสิ
แก้ เออขาตั้งมันไม่ดี
ก็ไปซ่อม คุณเป็นนักซ่อมก็ต้องซ่อมสิ
โอ้มัดโซ่ไว้นะเนี่ยกลัวหายไง ใครจะมาเข็นไป สุดยอดเลยโอ้โหโซ่อย่างงามเลยอ่ะ
อ่าเดี๋ยวกลัวเรือหาย โอ้โห ต้องใส่โซ่ด้วย โอ้ขายขี้หน้าเว้ย
เฮ้ยมีโฟมนะครับเนี่ย เออมีโฟมไว้อ่ะ ถ้าเหยียบไปมันก็หักหมดดิ
ไม่เขาต้องมีอะไรใส่
เออต้องมีอะไรใส่ครับเนี่ยไม่งั้นหักเหยียบไปก็หักอ่ะ กลัวจม
เอาเอาเอาแผ่นทองคำมาปูดิ
ครับจมเลยครับทีนี้
<laughs> อะไรกันแล้วเนี่ยสนุกอะไรเม็ดข้าวเนี่ยถั่ว ถั่วแกะถั่วลิสง
ไม่รักดีกินทัวร์ไหม
อ๋อรักดีกินถั่ว อ่ารักชั่วกินอะไรอ่ะ รักดีกินถั่วรักชั่วกินรักชั่วกิน
หามเสาหามเสา
กินเป๊ปซี่ฮะ รักชั่วกินพิซซ่า อ๋อ รักดีกินถั่วรักชั่วกินพิซซ่า อ่าอะไร กินอะไรเค้กอ่ะโอ้ย โอ้นี่ยังไม่เอาลงมาเลยเนี่ยอยู่ในรถเต็มเลย หรือฟาง เอาลงแล้ว
เอาขึ้นครับเอาขึ้นครับ
เอาฟางขึ้นไปเหรออ๋อเอาเอาเม็ดหมดแล้วเหรอ
ก็มีเม็ดข้าวอีกเยอะเลย
อะไรกันนั่นกันนะ
ถามคนนี้ เอาเลยทำอะไรอธิบาย
ทำอะไรนี่เหล็กเนี่ย
เด็กนี้จะเอาไปทำหลังคาอุทยานครับหลวงปู่ครับ
อ๋อ ทำหลังคาใหม่เหรอ
แน่นั้นน่ะที่
โรงโรงน้ำปั่น อาปาหลวงตอนนี้เป็นหลังคาที่เป็นปีกไม้หลวงปู่ครับมันรั่วมาก
อ๋อ
ครับการเขาเลย
อ๋อโรงน้ำปั่นนั่นเหรอ
แล้วก็เป็นพียู ครับ
ในนี้เหรออันเนี้ย
อันนี้แปลงผักครับแปลงผักของ
แปลงผัก
เป็นผักตรงข้างโรงปุ๋ย
ครับครับตรงนี้ที่ขยายพื้นที่
โอ้
รายงานซะ
เก็บเติม
ปิดแล้วเหรอตาปิดไวจัง
ตกลงตกลงให้สูงกว่ากันเนี่ย
สูงกว่าผมเลยครับ
เด็กสมัยนี้มันไม่ได้หรอก อาหารมันดี ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมีแต่ตัวแค่แค่
เกินไปกี่ขีดแล้ว
น้ำหนักน้ำหนักสู้ผมไม่ได้หรอกครับ
เออยังน้ำหนักยังสู้ไม่ได้ สูงกว่ายังยังจะสูงเยอะยังสูงเยอะยี่สิบห้าเนอะมันถึงจะค่อยๆอ่ามันต้องกว่ายี่สิบห้า โอ้นี่ทำให้ดีๆหน่อยก็ไม่ได้เว้ย
นี่ไม่ใช่ประเด็นนี่นี่มันหอยยำยาง
มันเยอะจริงๆมะละกอบ้านล้านเนี่ยโอ้ยเจ้าพระคุณ
โอ้เนี่ยเนี่ยหอยยำยางอยู่นั่นน่ะ
พันกระเทยนะ
เนี่ยฝั่งนี้ก็เนี่ยหอยอีกเนี่ย
ทั้งนั้นแหละ เต็มหมดเลยเนี่ยเอารถมาเก็บใส่ อันนี้เอารถกระบะมาเนี่ยเต็มเนี่ยเต็มรถกระบะจริงๆเออเต็มรถกระบะ
เก็บจนมือเปื่อย
ดูเด็กขนาดหักแล้วมันยังมีอีก
ดูมันแย่งกันออกนะครับ
ครับครับ
ดูมันแย่งกันออกเนี่ยแต่มันแย่งกันออก เนี่ยมันแย่งกันออกโอ้ย
นั่นนั่นนั่นหน่วยเดียวมัน
แค่ลูกเดียวออก เก่งหนึ่งลูกหนึ่งก็ออกไว้ดิเก่งเลยเก่งเอง
มันออกลูกแปลกๆนะออกได้ไง ออกจากต้นเลยไหม ออกข้างๆอ่ะ
เนี่ยออกมาลูกหนึ่งเลยเนี่ย โอ้ยสารพัดสารเพเฮ้ย
อันนี้ลูกแฝดอันนี้ลูกแฝดเอ้าทำไมไม่เหมือนกันอ่ะลูกแฝดอ่ะ
เยอะมากจริงเลยเอารถกระบะมาแล้วก็ขนใส่รถกระบะเต็มจริง
ๆโน่นน่ะเข้าไปข้างในก็มีเดียว
ๆทั้งนั้นน่ะ เต็มหมดน่ะ
อันนี้ลูกคลอดหนึ่งครับอันนี้ลูกคลอด ลูกคลอดลูกคลอด
เขามีเขาเอาเรียกอะไรนะเขาเรียกอะไร ข้างในมันเขาเรียกอะไร เขาเรียกอะไร
ลืมซื้อมัน
ไม่ใช่ไม่ใช่เขาเรียกอะไร มันเป็นเป็นเป็นไอ้คงแข็งอะเป็น ก้อนแข็งอะ
นึกนึกไม่ออก
โอ้ขายกันนะแพงนะ
ก่อนมีมะละกออยู่ในมะละกอ
อ่าไอ้ไอ้มะละกอมะละกอไอ้นี่มันลูกแข็ง มันมีอะไรเขาเรียกอะไร
ก็มีลูกอยู่ในมะละกอ
อ่าในเนื้อไม่มีลูกแข็งเหมือนเหมือนเม็ดมันอ่ะมันไม่ใช่เม็ดหรอกมัน ลูกแข็ง อ่าเขาเรียกอะไรขายก็แพงนะ อ่านานๆจะมีสักกัน อ่าบุญรุ่งรีสอร์ท อ่าบุญรุ่งรีสอร์ท
กำลังปิ้งข้าวจี่และกะปิ
เขา เขาจีจิ้มกะปิโอ้ย ใส่ข้าวจี
ข้าวจีอยู่ไฟเจ้าค่ะ
โอ้อยู่ไฟพุ่นอ่ะ
บ่อยู่ไฟกับมีค่ะน้อย
นี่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 ในจานเนี่ย อ่าข้าวจีข้าวจีโอ้ยมีกะปิ มีมีกะปิแผ่นน้ำอีกโอ้โหดีโพดไป โอ้
เดี๋ยวหาใบตองก่อน
เมื่อกี้มาถามมาเอาหรือเปล่า
โอ้โหเว้ย มันนี่ได้กินข้าวจีเหมือนกันนะโอ้
โอ้ยร้านแจกอาหารตลอด
มันพองๆเนาะ
ร้านส่งถึงที่หรือว่าร้านที่นี่
ลงบุญตลอด
ลงบุญทุกเช้า
เอาใจจาน
หน้าหนาวนี่มันสนุกนี่นั่งอ้อมอ้อมกองไฟแล้วก็ปิ้งข้าวจีไปหรือไม่ก็หมกมัน หมกมันปิ้งข้าวจีอย่างเงี้ยโอ้ยหมกเผือก
มันจะให้แซ่บนะต้องใส่น้ำมันหมู
เดี๋ยวของเก่าขึ้นนะท่าน
เหลืองอะไรเหลืองอะไรเนี่ยเหลืองขมิ้นค่ะ
อ๋อเหลืองขมิ้นเหรอ
ข้างนอกเขาจะชุบไข่แต่เราก็ ชุบขมิ้น
มาแล้วอ้อยยิ้มแผ่มาแล้วอ้อยยิ้มมาแล้ว
กินไปไว้ท่านปัจจาท่านมาตักอาหารก่อนเอาไปถวายท่านปัจจาท่านคงไม่เปิดดูสักทีหรอกเว้นบ่ค่ะ
ขอทางคุณตา
เยอะแต่ อยากให้ปัจจา
มามาสั่งไว้มาสั่งไว้มา
ภาษาอีสานเราภาษาอีสานอยู่เพื่อเพราะว่าวันไหนเรียกให้เราไปไปไปไง อยากจะให้อยากจะให้ได้ไปถวายปัจฉาบ้าง ถวาย
ไม่มีอยู่ก่อนสองก่อนไปถวายอย่างเงี้ย
ในกระติกเลยค่ะ
เอ้ยอ้าวปั้นจีเอาจี โอ้ หลายเว้ย โอ้ หลาย
ดีใจนะคะ
โอ้โอ้
ท่านคะ
เอียงเอียงเอียง
อ๋อเอียงอะไรคะ
เอียงกระติกมาหน่อย
แล้วแต่จะไป
อย่าทำอย่างนั้นน่ะขยง
นี่ถ้ากินผู้ผู้เดียวกินมดนี่ก็เอาเขาโล่งเลยเนี่ย เอาเขาโล่งเลย กินมดนี่เขาโล่งเลย เรียบร้อยเลย
รับให้แม่หน่อยแม่
โอ้ยเอาเอาเอาโอ้ ไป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  ได้แล้ว
ได้เลยเพราะว่าแจกตามหมู่บ้าน
เอาฝาปิดให้พ่อด้วยสิแก้ว
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวใส่ใบตองไปค่ะ
เอาใบตองมันก็มี เอ้ยใบตองก็มีแต่เหงื่อเลยเว้ย
มันจะนิ่มพ่อ มันจะไม่แข็งค่ะไหน
เอาอยู่ใน อยู่ในไอ้นี่มันก็ปิดแล้วพอแห้งแล้วไอ้นี่ใส่เข้าไปมีแต่น้ำมัน
ว่าที่ถวายพ่อ
มีแต่น้ำมันเยื่อยเหมือนลอยมันใส่เข้าไปมันมีแต่ไอ้น้ำ
โอ้ย เล่นตัวได้ปุ่มพ้นอ่ะเรียก
ให้อันนิ่มพี่ หิ้วตามหลัง
มาเอาเดี๋ยวมา
โอ้ยกลิ่นเตะจมูกเลย เดินเข้ามาเนี่ยกลิ่นเตะจมูกเลย โอ้โหกลิ่นเตะจมูกเลย
ทำต้มยำ
โอ้ พุบเข้ามากลิ่นเตะจมูกเลยโอ้โหชึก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 เลย โดนเตะเข้ามานี่โดนเตะเลยจมูกโดนเตะ โอ้หน่อไม้ โอ้ยนั่นมันแก่แล้วนั่นน่ะมีรู เออ ทำหน่อไม้ทำทำซุปหน่อไม้อะเส้นเส้นซุปหน่อไม้เอาไปซุปเหรอ
เมื่อสักครู่พูดไว้ว่าของเป็นของสิ่งเดียวจะต้องแพงนะฮะไม่ได้แพงขนาดที่ทุกคนจะต้องแบบตกใจครับถึงไม่ได้แน่นอนครับวันนี้ตั้งใจทำนะ เองกันนะครับเราจะได้ดูแลสุขภาพที่เรากันด้วยสาม ปกติเราที่ต้องสั่งสาม
โอ้ยเห็ดของเราเนี่ยโอ้โห พร้อม
โอ้นี่ก็เห็ดอีก ตายแล้วกินให้ลาขึ้นตัวเลย
นี่แหละมันอุดมสมบูรณ์อย่างนี้แหละคนเรา ไอ้นี่เลือกออกเหรอหรือยังไม่ได้เลือกเลย โอ้มาเต็ม <laughs> ทำไม่ทันเลย โอ้ย โอ้ย อะไรอะเนี่ย
หน่อไม้เอ้ยไม่ไอ้กล้วยกล้วยต้นกล้วยต้นกล้วย
ไม่ใช่ เฮ้ย ไม่ใช่
หน่อไม้
ฮะ
ปาล์ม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 
อ๋อปาล์ม
อ๋อเป็นตัดต้นปาล์ม
มีปาล์มมาจากไหน อ๋อเหรอ
อ๋อไม่ทิ้งเลยนะเนี่ย
อ๋อจะไปทิ้งทำไมล่ะของกิน ปาล์มไม่ กินของกินจะไปทิ้งทำไม
ปาล์ม แจวแจว
หมักน้ำพริกมะขาม
แจวบักขามโอ้ฟันดีเนาะ
เออ
โอนของแพงโอนส่งของแพงมาได้
อายุยืนกินตับลวกน้ำพริกกินอายุยืน โอ้นี่ทีมงาน ทีมงานผู้อายุยืน บอกทีมงานผู้อายุยาวมันจะมากไป
นี่สี่สี่หม้อเนี่ยสี่หวด
วันชุยชุย
สี่หม้อสี่หวด
อ้าวเดี๋ยวเราเปิดดู มีอะไรอยู่ข้างในเปิดของเขาเดี๋ยวเขาไม่สุกป่ะ
โอ้ยร้อน
โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่ข้าว เป็นมันอะไรอ่ะเรียกมันอะไรฮะเนี่ยมันแซงเหรอฮะ
อ๋อ นี่เนี่ยไงข้าว
อันนี้มันอะไรฮะเนี่ยมันแซงมั้งเนี่ย
อันนี้ ไหน
อุ้ย
ร้อนค่ะร้อนค่ะร้อนค่ะ
มันแซงมันแซง
ไม่เห็นเลยมีแต่ควัน มีแต่ไอ มันอะไรไม่รู้
ว้าว
ร้อนค่ะร้อน
มาฟ้องบอกหลวงปู่เหยียบเท้าหนู
เหรอ เออล่อเท้ามาให้หลวงปู่เหยียบทำไมอ่ะ อ่าไม่ระวังนะเอาเท้าให้หลวงปู่เหยียบนะผิดนะมีความผิดนะ
หน่วยกะทิหัวกะทิ
เวลากระโถนถูก ผู้ใหญ่เตะปั้งบอกไอ้เด็กนี่เอาของมาวางขวางทางเลย
ไม่หน่วยข้าว
ไอ้เด็ก ถ้าเด็กเตะก็บอกไม่ดูตามาตาเรือ